แยกไม่ออกระหว่าง เพ่งกับรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับ เพ่งแล้วรู้ เพ่งแล้วรู้เนี่ยส่วนใหญ่ ไม่หาย เพ่งเนี่ยนะฮะ เพราะเพ่งเนี่ยมันไม่ใช่ชั่ว มันไม่ใช่อกุศลบางทีนะมันก็ไม่เชิงจะเป็น ไม่เป็นบาปอะไรนะ เป็นอาการอยากดี อยากดีอยู่เพ่งอยู่ บางทีมันเป็นสมาธิแบบผิดนะ แต่พอรู้เนี่ยนะมันไม่หายอาการเพ่ง วิธีที่จะทำหลังจากที่รู้ว่าเพ่งนะ ก็คือผ่อนคลาย เพราะเพ่ง ไม่หายก็ต้องผ่อนคลายเจตนาในนี้เป็นต้องมีเจตนาในการที่จะ แก้ไขสถานการณ์ประมาณนี้นะตอนนี้มันเพ่งไปแล้วเนี่ยก็ผ่อนคลายวิธีผ่อนคลายง่ายๆเลยคือยิ้มหวานๆนะยิ้มหวานๆสบายให้อภัยตัวเองประมาณนี้ ยิ้มหวานๆแล้วพอจะเริ่มภาวนาใหม่ก็ เอาอารมณ์ภาวนาที่มัน ไม่เอื้อต่อการเพ่ง เช่นเห็นกายหายใจไม่เพ่งลม ประกอบประโยคนี้เลยนะทั้งประโยคนี้คือเห็นกายหายใจไม่เพ่งลม เห็นกายหายใจไม่เพ่งลมหมายความว่าไม่ดูจุดไหนเห็นกายหายใจ ไอ้ตัวเห็นกายหายใจนี่แหละ ถ้าจะนับไปแล้วนะคือเป็นธรรมสัมปชัญญะนะ ธรรมสัมปชัญญะนะ ดังนั้นไอ้ที่ว่ามีแยกไม่ออกระหว่างรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ตัวทั่วพร้อมในที่นี้คือธรรมสัมปชัญญะนั่นเองนะ รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย มันอยู่ใน สัมปชัญญะบัพพะ สัมปชัญญะบัพพะก็อยู่ใน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ คือมาอธิบายเกี่ยวกับการที่จะ เจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานแบบไหนนะ ก็มีเจริญอานาปานสติหรือว่า เห็นอิริยาบถบัพพะ บัพพะแรกคืออานาปานสติบัพพะ บัพพะที่สองก็ กายอะไรนะอิริยาบถบัพพะ อริยบัพพะที่สามก็คือ สัมปชัญญะบัพพะ ตัวสัมปชัญญะบัพพะนี่แหละที่ เวลาพูดไปพูดมาก็มีคำแปล สัมปชัญญะว่ารู้ตัวทั่วพร้อมนะ ซึ่งก็จะทำให้งงนะ เป็นการใช้คำที่อาจจะทำให้งงนั่นเองนะ สัมปชัญญะบัพพะเนี่ย รู้ตัวทั่วพร้อม